สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ มื้อนี้นะคะ มาลุ้นรางวัลนำกันอยู่ที่บ้านเจ๊ลอตเตอรี่ มื้อนี้อยู่ครบทีมเลยนะคะ เจ๊ลอตเตอรี่ก็อยู่ มาเบิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคน
ครับ
ค่ะ บ่าวเฒ่ากำลังรอเต็มที่เลยมื้อนี้ มาเบิ่งนำกัน จะได้เฮบ่มื้อนี้ เอาท่านผู้ชม ใกล้จะฮอดเวลาแล้วนะคะ
ลุ้นระทึกอีกแล้วพี่น้อง
ค่ะ
ทำการตรวจพิสูจน์สลากเบื้องต้น
จั่งลุ้นนำกันนะคะ
โดยส
เลขหน้าสามตัวพี่น้อง นี่ เอาลุ้นรางวัลนำกัน งวดนี้ งวดนี้
เอาบ่าวเฒ่ามีจักใบ
รางวัลเลขหน้าสามตัว
83 ใบ
24 ใบ
เลขที่ออก
230
3
230 ท่านผู้ชม
230 ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก
230
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองท่านผู้ชม
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก
904
904
โอ้ย 049
904
904 ท่านผู้ชม เลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งพี่น้อง 904 อันนี้ 049 ท่านผู้ชม 049
ตั้งหน้าตั้งตาตรวจอย่างขมักเขม้นเลย
เอา
แต่ละคน
รางวัล
รางวัล
เลขท้ายสามตัว
ครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก
0
008
008
0
โอ้ คือมีแต่ศูนย์เนี่ยพี่น้อง
ศูนย์ ออกรางวัลเลขท้ายสามตัว
รางวัลเลขท้ายสามตัว ลุ้นลุ้นพี่น้อง
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก
408
เอา เลขรถหนูอีกแล้วเจ๊
8
804
ท้ายสองตัวหลักหน่วยนะคะ ก็คือนายอุกฤษ ตั้งสืบกุลค่ะ ผู้ร่วมก่อตั้งและประธานเจ้าหน้าที่การตลาดบริษัทเรียลสมาร์ทจำกัดนะคะ และหลักสิบนะคะ เป็นผู้แทนกระทรวงการคลังนะคะ นายชวลิต บุญยภูสิทธิ์ค่ะ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
สาธุเด้อปู่เด้อ สองตัวตรงๆ เด้อ สาธุ
ได้เฮแล้วเดี๋ยวนี้
เอา
ใจเต้นตุ๊บ
ลุ้นนำกันพี่น้อง
รางวัลเลขท้าย 2 ตัว งวดวันที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2567 เลขที่ออก
ยังล่ะ
31
31
31
31
31
เลขข่อยบ่าวเฒ่า
ไป 37 37
ฮะ
37
37 ว้าย 37 ว้าย อุ้ย
37 ไอ้ความฝันแม่หมู 73 โอ้
เออ แม่หมูฝันคิว
โอ้ พี่น้อง เอา บ่าวเฒ่ายังตะลึงอยู่ท่านผู้ชม นึกว่า 31
โอ้ 37 มันเป็น 31 เออ
การธนาคาร
นะครับ มื้อเช้ามาซอยเจได้อยู่ใบหนึ่งท่านผู้ชม
บ่ใบเดียวเด้
นี่ครับ
หยิบลูกยางหมายเลข
37 เหลืออยู่ใบเดียว
จะให้กรรมการ
นะครับ 37
หลักใดเสี่ยงลูกบอล
นะครับ ได้อยู่ใบหนึ่งก็จะทำบุญเลยแหละพี่น้อง นะครับท่านผู้ชม
เอาบุญต่อ
เอาบุญลุ้นรางวัลที่ 1 นำกันได้พี่น้องเด้อ สาธุเด้อปู่
บ่าวเฒ่าเล่นของอีกแล้ว
สามตัวตรงๆ นะปู่ สาธุ
พร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2567 เลขที่ออก
6 0
608 662
62
62
62 เลขไผเหรอ
โอ้ 62
ครั้งค่ะ
โอ้ย
62 พี่น้อง
เลขเก้าตีลังกา
เลขข่อยอีกแล้วบ่าวเฒ่า 26 เออ ของ
8 6
26
โดยที่รางวัลที่ 1 มีรางวัลข้างเคียง
ตามเขาทั้ง
08
ถึง 37 ถึง 62 พี่น้อง
608
โอ้ นะครับผม
มันดัง 72
08
ก็เป็น 62
92
08
92 เป็น 62
92 เป็น 62
เนาะ
สังคมกะ
เออ สังคมเขา 62
สังคมเขา 62 พี่น้อง
สังคมเขา
โอ้ พี่น้อง นะครับ
เอาค่ะผู้ชม ไปเบิ่งนำกัน
92
รางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้ง รางวัล
ไปเบิ่งนำกันที่สำนัก
37 37 ครูบาวัดป่าเนาะ
แม่น ของครูบาวัดป่ากับเขา เขาหลายสำนักอยู่ เอา
92 พี่น้อง เป็น 62 62 มาดามกับเขาเด้ 37 กับเขาท่านผู้ชม เลข
เขาทั้งล่างทั้งบน
เลขเพื่อนมาดามนี่เขาทั้งล่างทั้งบน
จ้ะ เลขฝันข่อย 37 73 อันเลขเพื่อนข่อยนะ
663
เลขเพื่อนข่อยนะ 26
474 510 474
พี่น้อง
ซื้อแต่ล่าง
ท่านผู้ชม งวดนี้แม่หมูเพิ่นได้เฮ เลขฝันเพิ่นพี่น้องนะครับ เลขฝันเพิ่น 73 มา 37 นะครับ เพิ่นก็เน้นให้ 73 กับ 35 นะครับ แม่หมูได้เฮงวดนี้ ได้เฮอยู่นะแม่หมู
ได้เฮอยู่ค่ะ เฮ
โอ้ย บ่าวเฒ่า บ่าวเฒ่าคออ่อนพี่น้อง <laughs> สลบบ่าวเฒ่านะครับ ช่างคมพี่น้องครับ ช่างคม 62 ตรงๆ นะครับ วิ่ง 5 กับ 6 โอ้ นะครับ ช่างคมมาเด่นให้โค้งสุดท้าย 60 กับ 61 เข้า 62 ตรงๆ ช่างคม 62 ตรงๆ นะครับ ถือว่าแม่นสุดเด้อพี่น้องเด้อ ช่างคม ครูบาวัดป่าพี่น้องให้ตั้งแต่ต่องวดเลย 37 37 กับ 27 นะครับ มื้อนั้นครูบาเอาลอตเตอรี่ให้เบิ่งเด้
ค่ะ แม่นค่ะ
37 นะ ครูบาว่าหยิบ
ได้หลายใบอยู่เด้ 37
ได้หลายใบ
จ้ะ
รู้สึกจะสี่ใบ
ค่ะ
นะครับ 37 ที่ครูบา ที่ไปหาครูบาตั้งแต่ที่แรกนะครับ 37 เอานะครับท่านผู้ชม 37 ตรงๆ ครูบาวัดป่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพื่อนมาดาม นี่ครับ มาดามเพิ่นตัด นี่ครับ 735 เพิ่นก็ตัดนี่ครับ 37 แล้วก็ 26 มา 62
มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ
มาดาม เพื่อนมาดาม 26 มา 62 เลขวิ่งเพิ่นแม่น เห็นบ่ 7 กับ 2 แต่ว่าเพิ่นเด่น 7 เนาะ
จ้ะ
7 ก็มา 37 ล่างอยู่พี่น้องเลขวิ่งนะครับผม แต่ว่าเพิ่นบ่ได้จับ 73 37 เพื่อนมาดาม พระอาจารย์แสงพี่น้อง 62 ตรงๆ นะ พระอาจารย์แสง 62 ตรงๆ เขียนให้ตั้งแต่ต่องวด สามตัวเกือบแตกนะครับ ให้ 762 ออก 662 นะครับ เลขขันน้ำมนต์ 279 โอ้ แต่ว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นเน้นให้ 569 นะ พระอาจารย์แสงพี่น้อง ปู่ 38 นะครับ
โอ้ แม่นอีหลีเนาะ
ปู่ 38 พี่น้อง สลับกันอีกแล้ว งวดที่แล้วให้ 49 ออก 94 งวดนี้ให้ 73 ออก 37 นะครับ หลัก 10 ปู่ว่าสองตัวล่างนะครับ 2 กับ 3 มาตัว แต่ว่าปู่เด่น 2 ปู่ว่า 3 นี่บ่เด่นปานใด แต่ว่าปู่ให้ 73 อยู่พี่น้องนี่ครับ
ปู่มักแม่น ให้ 73 แม่นตอนเช้าเนาะค่ะ ตอนเช้าไปหาปู่ ปู่เขียนให้เลยสามคู่
แต่ว่าปู่ให้ที่แรกก็ 71 72 นะครับ ปู่ให้ 73 เพราะว่าปู่จับหลักหน่วย 1 2 3 ออก 37 นะครับท่านผู้ชม ปู่ 38 73 73 ออก 37 นะครับ ล่าง นี่ครับ หลัก 10 บน หลัก 10 บนปู่ก็มาได้พี่น้อง 6 นะครับ หลัก 10 บน 6 หลักหน่วยบ่เข้าพี่น้อง ปู่ 38 นะครับ นี่ครับ ชุดที่ไปหาปู่ต่องวดนะครับท่านผู้ชม นี่ ปู่ให้ 2 กับ 3 อยู่หลักหน่วย ไปหาปู่อีกรอบ ปู่เรียกว่า 7 หลัก 10 7 อยู่หลัก 10 71 72 73 ปู่ 38 ท่านผู้ชม พระบวชใหม่นะครับ ไปหาหลวงพี่โค้งสุดท้ายนะครับ หลักร้อย หลัก 10 หลักหน่วยบนพี่น้อง หลัก 10 6 หลักหน่วย 2 62 ตรงๆ นะครับ บ่เข้าแต่หลักร้อยนะครับ พระบวชใหม่ 62 ตรงๆ อันนี้ชุดหลักร้อย หลัก 10 หลักหน่วยที่ไปหาหลวงพี่โค้งสุดท้ายท่านผู้ชมนะครับเนาะ อันนี้ที่เพิ่นให้ชุดต่องวดพี่น้องนะครับ ชุดนี้ก็มาแต่วิ่งล่าง 7 เนาะ 7 มา 73 37 เข้าแต่วิ่งล่าง อันนี้ชุดที่ให้ต่องวดนะครับ อันนี้ชุดบนเป็นชุดหลักร้อย หลัก 10 หลักหน่วยของพระบวชใหม่ อาจารย์สิงห์พี่น้องนะครับ เน้นให้ล่าง 37 ตรงๆนะครับ 37 ตรงๆนะครับท่านผู้ชม 37 ตรงๆเลยพี่น้องเลยโอ้ยนะครับผม 37 ตรงๆ อาจารย์สิงห์นะครับ ปู่ 40 นะครับ ปู่ให้ 73 ให้บนพี่น้อง 73 ให้บนมาล่างนะครับท่านผู้ชม เขาหลายสำนัก เลขฝันปู่นี่แม่หมูถามปู่เนี่ย
ค่ะ
62 ตรงๆนะครับ
เป็นอายุของผู้เสียชีวิตเพิ่นว่า 62 ปีนะคะ
แม่หมู อันนี้แม่หมูเพิ่นถามปู่นะครับ ปู่ธุดงค์กลางป่านะครับผม ให้ล่าง 73 ออก 37 นะครับ ปู่ธุดงค์กลางป่าให้ล่าง 73 ออก 37 นะครับ โอ้ พี่น้อง เซียนดินนะครับ เซียนดินนี่พี่น้องชุดสรุป ชุดแรกเพิ่นให้ 73 ให้ 73 ล่างนะครับ อันนี้ชุดเต็ม 8 กับ 7 เห็นไหมครับ ให้ชุดบน 37 ตรงๆ พี่น้องนะครับ อันนี้ชุดสรุปนะครับ 37 ตรงๆ มาล่าง แต่ชุดล่างนี่ชุดเต็มเพิ่นให้ 73 เด่น 7 เพิ่นมาอีกเด้อพี่น้องเด้อ เด่น 7 นะครับ ให้ 73 แต่ว่าชุดบนให้ 37 นะครับ เซียนดิน ก็ถือว่าแม่นของเพิ่นเนาะ
ค่ะ
เข้าไปหาเพิ่นสี่งวด หลุดงวดเดียว พี่กรองนะครับ ให้ชุดบน 73 มาล่าง 37 พี่น้อง พี่กรองนะครับ ให้ชุดบน 73 มาล่าง 37 นี่ครับ แล้วก็ให้ชุดล่าง 26 นะครับ ไปบน 62 สลับกันให้บนมาล่าง ให้ล่างไปบนท่านผู้ชม อันนี้ชุดล่างนะครับ ชุดล่างพี่กรอง หลัก 10 หน่วยล่างนะครับผม โอ้ ตัวกัน 26 กับ 56 62 ไปบน พ่ออยากดังพี่น้อง
ได้ดังสมใจเลยเนาะ
พ่ออยากดังพี่น้อง นี่สูตรล็อกพ่อเพิ่น 62 กับ 73 มา 37 นะครับ มาบนมาล่างเลยนะ เป็นสูตรล็อกเก้าคู่ของพ่ออยากดังนะครับท่านผู้ชม ท่านมหา ท่านผู้ชม ท่านมหาให้ 26 มา 62 อายุหลานเพิ่น
เพิ่นบอกว่าอายุหลานเพิ่นเท่าใด 62
เพิ่นว่า 62
เนาะ
เพิ่นบอก 62 นี่พี่น้อง อายุหลานเพิ่น
26 ปี
26 แต่ว่าตอนเพิ่นบอกเพิ่นว่า 62
62 บัดนี้ก็ย้ำอีก 62 เอาแม่นๆ บอกเพิ่นยังว่าอยู่
แล้วเพิ่นฝันต่องวดนะครับ
ค่ะ
มีคนมาบอกเพิ่นว่า
สามตัวเดียว
สามตัวเดียว
ค่ะ
โอ้ นะครับ สามมาอีหลีพี่น้อง สามตัวเดียวนะครับผม เซียนสองดาวพี่น้อง ให้บนมาล่างนะครับ 73 ท่านผู้ชม 673 เพิ่นเน้น 63 ให้ 73 มา 37 ล่างพี่น้องนะครับ ให้บนมาล่างนะครับ ก็ถือว่าบ่ถูกเนาะพี่น้องเนาะ แต่เพิ่นให้ 73 ปู่สายตัด ตัดตัวไหนออกตัวนั้น
ตัด 26
นะครับ ตัด 26 บนพี่น้อง ตัด 26 บนนะครับ ตัดตัวไหนออกตัวนั้น ออก 62 นะครับท่านผู้ชม ปู่สายตัด โอ้ เขาหลายสำนักท่านผู้ชม ปู่ทุ่งฝน 62 ตรงๆ พี่น้อง 62 ตรงๆ นะครับ 62 ตรงๆ นี่ครับ เด่น 2 กับ 7 2 คือ 62 โอ้ หลัก 7 มาทั้ง 2 มาทั้ง 7 เลขวิ่ง งวดที่แล้ว 9 กับ 4 ก็มานำกัน งวดนี้ให้ 62 ตรงๆ เลย ปู่ทุ่งฝน
จับคู่ก็แม่นนะคะ
นะครับ ปู่กาฬสินธุ์พี่น้อง เห็นตัวสีแดงเลยนะครับ
ค่ะ
เอาโทรศัพท์แม่หมูมาพี่น้อง
โทรศัพท์ เอา สายเขาแล้ว เดี๋ยวค่ะ
นี่ครับ ปู่กาฬสินธุ์นะครับ 735 เห็นเป็นตัวสีแดงเลยพี่น้องเนาะ โอ้ ถ้าตัดมานี่ท่านผู้ชมนะครับ ถ้าตัด 73 ก็ได้อยู่นะครับ พ่อเสียนทองนะครับ ดับล่างดับบ่อยู่เด้อพ่อเด้อ ดับ 3 เด่น 7 กับ 8 นะครับ มา 7 อยู่ท่านผู้ชมนะ พ่อเซียนทอง ปู่สายตัดนะครับ ชุดสรุปนี่ครับผม 1 กับ 2 กับ 2 มาอยู่นะ เพิ่นก็ตัดถูกที่ตัวตัด
ตัด 27
ออก 62 สูตรทำเงินนะครับ สูตรทำเงินกับมาตรา 2 ท่านผู้ชมนะครับ พระอาจารย์วัดป่านะครับ 62 มาอยู่ จับให้แต่ 92 กับ 63 พี่น้องนะครับ ในสูตรมาอยู่ท่านผู้ชม ปู่ 05 นะครับ 370 ถ้าตัดก็ได้ 37 อยู่ท่านผู้ชม เอา เข้าหลายสำนักเนาะพี่น้องเนาะ
เอาค่ะผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วเนาะค่ะ สำนักใดเข้าแน่เนาะค่ะ ท่านใดถูกรางวัลแม่หมูก็ดีใจนำเนาะค่ะ เอา แม่หมูก็ได้เฮอยู่หน่อยเดียว <laughs> เอา บ่าวเฒ่าเป็นจังได
สลบพี่น้อง
เอา สลบ
งวดนี้สลบ
ค่ะ นะครับ เอา ผม ค่ะผู้ชม เอา ท่านใดที่ยังบ่ได้ เฮาก็ตามกันใหม่นะคะ งวดหน้า เอา สำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ขอตัวก่อนนะคะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ